เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มาแล้วมิตรในเรือน <laughs> พบกันต่อเนื่องเนาะ อย่าเพิ่งรีบเบื่อก็แล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เพื่อที่จะได้ ครบตามเงื่อนไขของ ทางช่อง ของ YouTube เขานะ เพิ่งเปิด ก็เลยต้องใช้เวลาก็ไม่เป็นไรหรอกนะเราเพิ่งเปิดเราก็ต้องใช้เวลา รอต่อไปจะให้รีบเร่งทันเวลาอย่างเขาคงไม่ได้เขาเปิดมาก่อนเรา เขาก็ถ่ายทอดสดได้ไลฟ์สดได้ มีโอกาสทำได้หลายอย่างนะถ้าว่าครบตามเงื่อนไขแล้ว กรณีเมื่อวานนี้พูดไปถึงเรื่อง การทำบาปทำให้จิตใจเศร้าหมอง วันนี้ก็จะมาแก้กันละนะ การไม่ทำบาป จิตใจจะได้ไม่เศร้าหมอง เหมือนดังพุทธภาษิตที่ว่า อัตนาอกตังปาปัง อัตนาวะวิสุชติ ตนไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเอง ก็หมายความว่า บาปทั้งหมดทั้งปวงบาปในที่นี้หมายถึงความชั่วทั้งปวงนั่นแหละนะ บาปก็คือความชั่วทั้งปวงที่เรากระทำไป โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่มันก็เป็นบาปทั้งหมดแต่ถ้าไม่ตั้งใจนี่ก็ยังจะทุเลากว่านะ จะเบาบางกว่าเพราะ ว่า เจตนาเป็นที่ตั้ง เราไม่ตั้งใจทำบาปอย่างเช่น อาตมาเผา ใบไม้กวาดใบไม้เผาใบไม้เนี่ย ช่วงนี้ยังพอเผาได้เพราะว่าทางการยังไม่ทันสั่งห้าม เพราะว่าถ้าไม่เผาก็โอ้โห ไม่รู้จะไปเก็บไว้ตรงไหน ใครที่ ใช้ใบไม้ทำปุ๋ยทำดินขายนะ มากวาดเอาได้เลยไม่คิดค่าอะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> มากวาดเอาได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่ออาตมาเผาเนี่ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่าเขาอยู่ของเขาในนั้นเอง แต่อาตมาต้องเผา เพราะมันไม่มีที่เก็บไม่มีที่ไว้กองไว้ก็เดี๋ยวลมพัดมาก็ปลิวว่อนเต็มหมดอีก หน้าฤดูฝน ยิ่งช่วง เดือน 4 เดือน 5เนี่ย ลมพายุ ฤดูแล้งเนี่ย มาก็จะปลิวว่อนเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเผาก่อน ตอนนี้ทางการยังไม่ทันสั่งห้ามนะ เพราะมันเกิดมลพิษนะเราก็เข้าใจเราก็ช่วยกันนะ ช่วยกันช่วงนี้พอเผาได้เราก็เผา เมื่อทางการห้ามเราก็หยุดเผา รอจนเลยเดือนพฤษภาแล้วก็เริ่มเผาใหม่ได้ <laughs> เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วดับฝุ่นหมดแล้วนะมลพิษหมดแล้ว พระพุทธองค์จึงห้ามบอกว่า ภิกษุ ใช้ให้คนอื่นทำก็ดี ใช้ ตัวเองทำเองก็ดี ซึ่งก่อไฟ ต้องอาบัติปาจิตตีย์เห็นไหม พระองค์ห้ามไว้หมดแล้ว <laughs> ก็คือต้องขอบคุณพระ รุ่นแรกๆนั่นนะ ที่ได้กระทำไว้ล่วงหน้าจนพระองค์ได้บัญญัติไว้ให้หมดแล้วทำให้ พระนี่มีบาปน้อย ทำให้พระมีบาปน้อย คืออย่างไรเสียมันก็อดไม่ได้ เรื่องบาปมันก็ต้องเป็น แต่ว่า มีการป้องกันไว้แล้ว จากพระรุ่นแรกๆ <laughs> เราก็ ต้องขอบคุณท่านนะ <laughs> ที่อุตส่าห์ทำเครื่องป้องกันไว้ให้ <laughs> อันนี้ก็ เมื่อเราจุดแล้วมันไม่มีเจตนาที่เราจะไปทำร้ายเขา บาปก็จะทุเลาแต่พ้นไหมมันก็ไม่พ้นหรอก <laughs> มันก็จะทุเลาลงหน่อยโดยไม่ตั้งใจ ถ้ามีความตั้งใจตายซะอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยรับเต็มเต็ม รับเต็มเต็ม คราวนี้ เมื่อคนทำบาป โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจเนี่ยมาจากอะไร มาจาก อกุศลมูลนั่นแหละก็คือความโลภความโกรธความหลง อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ อยากได้ แล้วก็นั่นแหละอกุศลมูลก็คือโลภโกรธหลงนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุ ให้เราทำบาป แต่คราวนี้ถ้าหากว่า บัณฑิตผู้ฝึกตนดีแล้วดัดตนดีแล้ว ก็ไม่กระทำในสิ่งนั้น ไม่กระทำ มาตกไปในที่ชั่วไปในทางฝ่ายอกุศลมูล ก็จะอยู่ใน ฝ่ายกุศลมูลก็คือ การไม่โลภไม่โกรธไม่หลง วางตัวอุเบกขาวางตัวเฉยๆวางตัวเป็นกลาง แต่ว่าไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะ ก็ ทำไปตามกุศลมูล เจตนาที่มีเป็นกุศลมูลก็จะทำให้ เราในจิตหมดจดเองนะหมดจดเองจิตใจผ่องแผ้ว ผ่องใส โดยฉะนั้นก็วันนี้ก็มาแก้เรื่อง บาป ว่าทำอย่างไรเราจึงจะพ้นบาปทำอย่างไรเราจึงจะจิตใจไม่เศร้าหมอง ทำให้เราผ่องใส ก็ต้องใช้นี่แหละนะเราไม่ทำบาปเอง เราก็จะหมดจดเอง ฉะนั้นวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร